นาคพนมมือขึ้นนะครับ กราบตักคุณพ่อคุณแม่สามครั้ง กราบตักคุณพ่อคุณแม่สามครั้งครับ นะครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็ครอบครัวของเรา วันนี้หลวงพี่อยากจะให้เจ้านาคได้พูดความในใจให้พ่อกับแม่ได้ฟังสักครั้งได้ไหม ว่าอยากจะขอบคุณอะไร ว่าอยากจะขอโทษอะไรกับทั้งสองท่าน ขอบคุณให้ทั้งสองท่านที่ทำให้เราได้เกิดมา เจ้านาคบอกได้ไหมครับ เข้าไปหาคุณแม่หน่อยนะ เข้าไปกอดคุณแม่หน่อยนะครับนาค กอดคุณแม่ให้ชื่นใจเนาะ แล้วก็กระซิบข้างหูแม่สักครั้งหนึ่งเนาะ ว่าแม่ครับ ผมรักแม่นะครับ แล้วก็หอมแก้มคุณแม่ให้ชื่นใจหน่อยเนาะนาค ทูนหัวของแม่เนาะ เราบอกรักคุณแม่แล้ว ทีนี้เรามาบอกกับคุณพ่อมั่งนะครับนาค เข้าไปกอดคุณพ่อให้ชื่นใจหน่อยเนาะ แล้วก็บอกว่าพ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ ผมขอโทษที่เคยทำให้พ่อเสียใจ แล้วก็หอมแก้มคุณพ่อให้ชื่นใจอีกสักครั้งหนึ่งเนาะนาค ชื่นใจเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกิริยาบถกันอีกสักครั้ง เดี๋ยวให้เจ้านาคได้ย้อนวัย นอนหนุนตักคุณแม่ได้ไหมครับ นอนเหยียดขายาวๆ เนาะ ให้คุณแม่คอยกล่อม และคุณพ่อก็คอยพัดคอยหวีตอนที่ลูกชายเรากำลังเล็กๆ เนาะ นอนให้สบายๆ นะครับ แล้วก็หลับตาลงเนาะ